เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า บ้านสวยๆให้มาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับติดถนนลาดยางด้วยเดินทางสะดวกสบายแน่นอนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าตัวบ้านก็สภาพดีนะครับพร้อมอยู่ หลังใหญ่ๆมีถึง3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่น1ห้องครัวจอดรถ2คันในโรงจอดรถ สวยสะอาดครับไม่เก่าไม่โทรมพร้อมเข้าอยู่ได้เลย บ้านไม่โทรมนะครับห้องน้ำแยกโซนเปียกโซน ล้างหน้าโซนชักโครกไว้ด้วยครับ มีพื้นที่หน้าบ้านมีโรงจอดรถให้เรียบร้อย น้ำไฟสะดวกแน่นอนมีเพื่อนบ้านในแหล่งชุมชนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า แถมแอร์ให้ด้วยครับ2เครื่องเครื่องทำน้ำอุ่น2เครื่องติดตั้งผ้าม่านหน้าต่างเหล็กดัดทั้งหลัง พร้อมอยู่นะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่โซนสันทรายครับสันทรายเชียงใหม่พื้นที่54ตารางวา ราคาเปิดมาที่2 ล้านบาท เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ